มีเรื่องราวของหนุ่มสาวคู่หนึ่งนะคะคบหาเป็นแฟนกันมาได้ 2 เดือน อยู่ด้วยกันในห้องเช่าโดยที่ฝ่ายหญิงเนี่ยมีแมวของเธออยู่ก่อนแล้วนะคะ3ตัวเป็นเพศผู้1เพศ2อีกเพศเมียอีก2ตัวทีนี้ปรากฏว่าอยู่ๆกันไปเนี่ยแฟนหนุ่มก็มีปากเสียงกับเธอเรื่องแมวเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคืนวันที่ 28 มิถุนายนเธอบอกว่า 3 ทุ่มนะคะคุณบังออนขาวแจ่มวัย 19 ปีคนนี้เจ้าของแมวเธอบอกงี้ว่า ตอนนั้นเนี่ยแบงค์ อดีตแฟนหนุ่มคือตอนนี้เลิกกันแล้วนะคะบอกว่าแบงค์เนี่ย นั่งอยู่ในห้องส่วนเธอเนี่ยเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จออกมานั่งทาครีมอยู่ๆแบงค์ก็เรียกให้น้องบังออนคนนี้ไล่แมวหน่อยเจ้าอ้วนนะคะเจ้าอ้วนเป็นแมวสีน้ำตาลมันกินอาหารที่แบงค์ทำแต่เธอเนี่ยมองไปแล้วเห็นว่าแบงค์ก็นอนอยู่ใกล้ๆแมวทำไมไม่ไล่แมวอ่ะก็ปรากฏว่าเกี่ยงกันแบงค์เกิดไม่พอใจขึ้นมาก็เลยจับแมวค่ะทุบ แต่ว่าแมวตัวที่โดนทุบคุณผู้ชมตัวนี้ที่เห็นในภาพเนี่ยชื่อว่าเจ้ามีตังนะคะแล้วก็จะมีเจ้าอ้วนตัวที่มากินข้าวแต่ตัวที่แบงค์จับได้ตัวแรกเป็นเจ้าม่อนเพศผู้สีขาวตัวเนี้ยถูกแบงค์จับแล้วก็ทุ่มลงกับพื้นห้องทุบทุบอยู่กับพื้นจนกระทั่งมีเลือดออกทางปากแล้วก็ บริเวณศีรษะคือเลือดชุ่มเลยนะคะจากนั้นก็ไปจับเจ้ามีตังแมวสามสีทุบต่ออีกจนหน้าปูดตาบวมออกมาส่วนเจ้าอ้วนซึ่งเป็นแมวตัวแรกที่เข้ามากินอาหารเนี่ยความตกใจนะคะมันวิ่งหนีขึ้นไปแอบอยู่บนคานไม้ในห้องน้ำ ตัวของน้องบังออนเนี่ยเห็นแฟนหนุ่มกระทำรุนแรงแบบนี้เธอก็เลยหนีออกจากห้องนะคะโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักราชบูรณะ จนกระทั่งช่วงสายของวันที่ 29 มิถุนายนข้ามคืนมาเนี่ยเธอก็กลับมาที่ห้องเช่าอีกครั้งจะมาดูแมวปรากฏว่า นอกจากเจ้าม่อนที่โดนทุบกับพื้นมีตังที่โดนต่อยโดนชกจนหน้าปูดตาบวมเจ้าอ้วนแมวตัวสีน้ำตาลค่ะมีรอยเหมือนถูกฟันเป็นทางยาวแผลลึกด้วยนะคะก็พาทั้ง3ตัวเนี่ยไปส่งที่คลินิกแล้วสัตวแพทย์แจ้งบอกว่าเจ้าม่อนอาการสาหัสที่สุดเลยนะคะตอนนี้ก็คือยังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์แล้วก็เธอบอกอย่างนี้ว่า2เดือนที่คบหากับแบงค์มาเนี่ยทะเลาะกันทีไร
แล้ว แมวเดินไปกินเขานอนอยู่ใกล้ๆแต่เขาไม่ดู
แบงค์ก็ตีแมวเจ้าม่อนเพศผู้ตัวสีขาวเนี่ยเป็นตัวที่โดนทุบบ่อยที่สุดแล้วค่ะ
เขาเล่นโทรศัพท์ แล้ว เขามาโทษหนูว่าทำไมหนูถึงไม่หนูพลาดที่ว่าหนูไม่ได้อัดคลิปตอนเขาทุบตอนที่เขาทำแมวเพราะว่าตอนนั้นคือหนูตกใจแล้วหนูกลัวมาก หนูก็เลยเดินออกมา
หลังจากคืนนั้นคืนวันที่28เนี่ยหนูออกไปนอนที่อื่นส่วนแมวอีก3ตัวยังอยู่ที่บ้านหลังนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าหนูให้พี่สาวหนูเขาเข้ามาเอาตัวสามสีที่ว่าโดนต่อยช่วงหน้า เข้าไปอยู่ในห้องแต่ว่าตัวเล็กที่หนูไม่ได้เอาไปด้วยคือหนูกลัวว่าเขาจะกลับมาก่อนถามว่าลงกับแมวบ่อยไหม ก็บางครั้งที่ว่าเขาสติหลุดหรือว่าขาดสติอะไรประมาณนี้นะพี่ก็คือเขาจะทำอะไรแบบไม่คิดเลยอ่ะก็ตัวสีขาวเนี่ยคือเคยแล้วรอบหนึ่งที่ทะเลาะกับหนูอยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำไปนี่ทำไปเพื่ออะไร ทำไปแล้วมันมีอะไรดีขึ้น หนูว่าทำไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะพี่ กิจวัตรประจำวันของหนูอยู่แล้ว
ทีนี้เธอก็ยืนยันนะคะว่าจะดำเนินคดีเรื่องทารุณกรรมสัตว์กับแบงค์ให้ถึงที่สุดเพราะว่า3 ตัวนี้เธอก็รักมากเหลือเกินส่วนน้องเนยณัชนิตทีมข่าวของเราค่ะในที่สุดก็ได้คุยกับแบงค์ณัฐพลวัย 22 ปี
เขานอนอยู่ใกล้ๆแต่เขาไม่ดู เขาเล่นประมาณ2 ว่าทำไม แมว
มือทุบแมวนะคะเจ้าตัวก็สารภาพบอกว่าตีแมวจริงๆแหละเพราะโมโหที่แมวมากินข้าวที่ทำเอาไว้บวกกับโมโหแฟนสาวด้วยที่ไม่ดูแลแมวของตัวเองให้ดีก็เลยจับเจ้าม่อนนะคะตีทุบแต่ก็ยืนยันว่าไม่ถึงขั้นเอาไปแขวนส่วนอีก2ตัวคือมีตังกับเจ้าอ้วนไม่ได้ใช้มีดแทงแล้วก็ที่ตีเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าให้แมวตายตอนนี้สำนึกผิดแล้วรู้แล้วว่าไม่ควรใช้กำลังกับสัตว์แล้วก็สิ่งที่ทำลงไปมันเกินกว่าเหตุจนกลายเป็นเหมือนว่าเขาทารุณกรรมสัตว์ฝากขอโทษสังคมขอโทษกลุ่มคนรักแมวที่ขาดสติใช้กำลังกับแมวจนเกินกว่าเหตุค่ะ
ผมวางอาหารไว้พี่ อันเนี้ยผมก็ไล่ ซึ่งว่า อ่ะผมก็ตีเพื่อให้มันหลาบจำอันนี้ตีจริงๆพี่ ลองพยายามในส่วนนี้ผมตี และซึ่งผมไม่มีเจตนาที่จะฆ่ามันจริงแต่ใครเขาบอกผมไปจับปูนจับผมจับมันทุ่มปูนเนี่ย มันก็เกินเหตุสมจริงไปพี่
แล้วหนูทุบด้วยวิธีไหนอันนี้พี่ถามแบบตรงๆเลย
ทุบก็กำปั้นทุบ
คือหมายถึงว่าเอากำปั้นทุบหัวมันถูกไหมทุบหน้า
ไม่พี่จะเป็นที่ส่วนข้างหลังครับมันมีบางครั้งที่มันเป็นข่าวจริงและข่าวปลอมพี่ อีกอย่างทางฝั่งนู้นเขาก็ ยังไง ทางผู้ชายของฝั่งคนต้นโพสเขาก็ไม่ถูกกับผมอยู่แล้วพี่ บางครั้งอาจมีการใส่ไฟหรือสีอะไรก็บ้างก็ได้
เจ้าตัวบอกว่าคนไปโพสต์ก็ใส่ไฟเกินกว่าเหตุไปเขาเอากำปั้นทุบอย่างเดียวไม่ถึงกับว่ากระแทกพื้นอะไรรุนแรงขนาดนั้นตอนนี้พร้อมที่จะยอมรับโทษตามกฎหมายแล้วนะคะ